คุณพูดก่อนค่ะน้อง
ทุกวันนี้ที่มาร่วม งานวันนี้นะครับโดยไม่คาดฝัน มากมายเหลือเกิน ผมมีความสุขที่สุดก็คือตรงที่ทุกคนได้เข้ามา จากเหนือจรดใต้ จากใต้จรดเหนือ จากทะเล มาถึงแผ่นดิน ก็ขอให้มีความ รู้สึกเตือนใจความรู้สึกของเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ที่เป็น แผ่นดินทองเดียวกันแล้วก็ขอให้ ทุกคนรักษา ภาษาไทยของเราไว้ให้มั่น รักษาเพลงไทยของเราไว้ให้ดีทุกคนเก็บไว้ให้ดีครับ วันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ทุกคนจะต้องจำไว้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุข ตลอดไปเป็นทุกคนนะครับตลอดไปตลอดปีทุกๆปีตลอดไปครับขอบคุณครับ
พร้อมใจรวมใจกันนะคะ
ผม ขอเรียนนิดนึงนะครับ ความสุขของคนเรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่หัวใจแต่ละหัวใจที่เรา มารวมกันเป็นดวงเดียวในวันนี้ นั่นคือความสุขอย่างยิ่งจากหัวใจของผม และผมคิดว่าถ้าเผื่อเราเอาดวงใจของเราแต่ทุกคนในวันนี้ จากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่น จากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านจากล้านเป็นล้านล้านล้าน นั่นเป็นความสุขที่สุดของผมนะครับ วันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้และให้ความสุขผมเป็นก่อนจนวันขอบคุณครับ
เดินมาทางนี้ดิ ไม่ได้ตัดละ
ให้คุณครูสุเทพ วงศ์กำแหงสวัสดี อย่า ได้มี ความทุกข์สุขสำราญ ประสงค์ใด ได้ดังจิต คิดมุ่ง จง มาดูความ สุข สนุกสนาน ทุกวันขอให้มีความชื่นบาน สุขสำราญตลอดทั่วครอบครัว องค์เทพไทย สิ่งอยู่แห่งไหนจงได้ฟังและยิน โลกพรหมโลกอินฟ้าภัยทั่วดินฟ้าดินบาดาล ข้าขอไหว้วอนขอจงอวยพรให้ท่านจงสำราญ โปรดจงประทานสุขพรให้ท่านสุขสันต์มงคล หวังความสุขมงคลพ้นปูน อย่าเสื่อมสูญหรือมองคน ขอให้ท่านเจริญทุกคน เพียรรับล้นพ้นเปรมปรี ปลอดโรคปลอดภัยผิวผ่องสดใสความไทยอย่ารู้มี อยู่ดีกินดี เพราะพรทั้งสี่สุขสีพินโย อยู่ดีกินดี เพราะพรทั้งสี่สุขสีพินโย อยู่ดีกินดี เพราะพรทั้งสี่สุขสีพินโย เริ่มค่ะจากทีมสังคมประชาสัมพันธ์นะคะเราบอกแล้วว่าความประชาสัมพันธ์กับสโม